สวัสดีค่ะ ญาญ่าการ์เด้นนะคะ วันนี้จะพามาดูโชคเก้าชั้นนะคะ ที่ร้านของพี่เหมียวนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้น้องนุชมาเที่ยวเหรอคะ
ค่ะวันนี้มาเที่ยวค่ะ วันนี้จะมาดูโชคเก้าชั้นค่ะ เห็นว่าโชคเก้าชั้นที่นี่เยอะนะคะ
พอดีเพิ่งมาใหม่มีแต่ต้นเล็กๆหน่อยค่ะ baby baby
เยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะเลย อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูเริ่มที่เบบีกันนะคะ อ่ะต้นไหนดีก่อน ต้นไหนก่อนดีคะ
baby
ต้นไหนก่อนดี
เอาต้นนี้แล้วกันติดชมพู
อ่า ติดชมพู อุ้ย ชมพูเข้าแล้ว
ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ
ว้าว สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรี
จะจริงๆแล้วเขาจะออกดำชมพูนะคะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรี ราคาดีค่ะ ราคาดี
ต้นนี้มีเชื้อทับทิม
ว้าว ให้ไวนะคะ ให้ไวนะคะ เชื้อทับทิม
อัน อันนี้คือลูกผสมทับทิมอะค่ะแต่ว่าไม่ใช่แม่ถือฝัก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ ใช่ไหมคะ
เขาจะออกชมพู
ใช่ ชมพูเข้าแล้วค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้ด่างด่างหินอ่อน
ต่อไปเลยค่ะ ด่างหินอ่อน
กระดูกชัดๆเงี้ย
ค่ะ
อันนี้สามสามร้อยห้าสิบพอค่ะ
ด่างเข้าแล้วนะคะ ค่ะ สามร้อยห้าสิบค่ะ ราคาดีมากค่ะ ราคาดีมาก ด่างแล้วนะคะ ด่างติดเลย
อันนี้จะเป็น
ด่างติดเลย
ทรงแปลกๆเป็นดำชมพูค่ะ
ดำชมพู
ก็คือเหมือนจะไม่ด่างมีอมอมชมพูค่ะแต่ว่าเขาจะด่างในอนาคตนะคะแต่ว่าแม่เขาด่าง
ค่ะ ค่ะ สวยนะคะ
ด่างเข้มเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบเนาะ
ต้นนี้ต้นนี้ต้นใหญ่แต่ใบเขามีตำหนินิดนึง
อืม ค่ะ ขอคนที่รับได้นะคะ
ขอสองร้อยเก้าสิบพอค่ะ
ว้าว ราคาดีมากค่ะ สองร้อยเก้าสิบ
อันนี้จะต้นต้นเล็กนิดนึง
ค่ะ
แต่ว่าด่างทุกใบ
ค่ะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบแล้วกันค่ะ
อันนี้ สามร้อยห้าสิบ อ่า เป็น เป็นขาวชมพูใช่ไหมคะ
ค่ะใบล่างนี่เป็นชมพูมา
ค่ะ ล่างเข้าชมพูแล้วนะคะ ค่ะเข้าด่าง
จะมีด่างฮาร์ปด่างอะไรหลายๆแบบ
ด่างทุกใบเลยค่ะ ด่างทุกใบเลย
ก็ อ่าอันนี้ชอบต้นไหนก็ทักไว้ทีก็ได้ค่ะ
ค่ะ เนาะ
ราคาประมาณสามร้อยห้าสิบขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะติดด่างชมพูนะคะอย่างเช่นต้นนี้
ใช่ อันนี้ อันนี้ก็คือเข้าชมพูแล้ว ค่ะ เข้าชมพูแล้ว
จะเป็นชมพูดำอะค่ะที่
สวยเลย ค่ะใช่
ที่เลือกมาซะส่วนใหญ่
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะ
เข้า เข้าด่างเยอะเลยนะคะเข้าด่างเยอะเลย
อืมอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ baby
ส่งฟรีค่ะที่ร้านส่งฟรี
ค่ะ จะเป็นไซส์ baby ที่ติดด่างแล้วนะคะ อ่า แล้ว แล้ว แล้วฐานนี้ล่ะคะ ฐานนี้ล่ะคะ
ค่ะนี้ก็ราคาเดียวกันค่ะแต่ถ้าอย่างนี้ก็ถ้าไม่ด่างด่างน้อยๆอย่างนี้ก็ไม่แพงค่ะสองร้อยก็พอ
ราคาเดียวกัน สองร้อย
เนี่ยเฉพาะต้นนี้นะคะต้นนี้แต่จริงๆแล้วอันนี้เขาด่างพอดี
ค่ะ อุ้ยราคาดีมากเลย
ไม่รู้ว่าเลี้ยงแบบไหนในร่มเลยกลายเป็นสีจืดๆไปนิดนึง
ค่ะ
ต้องไล่แดดอีกหน่อยนึงค่ะ
ค่ะ อ่าถ้าชอบตัวไหนก็แคปแล้วก็ ส่งทางไลน์ได้เนาะ ได้ใช่ไหมคะ ส่งทางไลน์เนาะ
มาที่ไลน์นุชเลยก็ได้ค่ะ อ่า
อ๋อเอาเป็นที่ไลน์นุชเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะแล้วแล้วแล้วกระถางแปดนิ้วนี้ล่ะคะ
แปดนิ้วอันนี้ยังไม่แข็งแรงค่ะพอดีไปเลี้ยงในร่มมา
อืม
เพราะว่าเขาก็เลยแบบเอียงนิดนึงยังหาแสง
ค่ะ ค่ะ
จะขายพันหนึ่งอยู่นะ เพราะว่าลายมันสวย
อันไหนคะต้นนี้ใช่ไหม
ทุกต้นเลยค่ะ
ทุกต้น
อย่างนี้ก็มีเชื้อทับทิมนี่แบบเนี้ย
อ่า สวยเชื้อทับทิมใช่ไหมคะ
แต่พอดีแม่เนี่ยค่ะอ่า
ว้าวกระดูกนี่แดงเลยค่ะ
นะแล้วพอดีแม่เขาเลี้ยงไม่ไม่ค่อยได้แดดแล้วก็
ค่ะ กระถางเท่าไหร่คะ
เพิ่งไปเอากลับมา
กระถางเท่าไหร่คะนี่
อันนี้คิดไปพันเดียวค่ะ
อ๋อกระถางละหนึ่งพันหนึ่งพันส่งฟรีใช่ไหมคะ
ค่ะ ส่งฟรีค่ะ
ค่ะ
อย่างอันนี้ก็สวยมากเลยแต่ว่าพอดีใบเขามีตำหนิ
กระดูกกระดูกเขาจะแดงเนาะ
ค่ะ
ม่วงม่วงแดงแดงอะค่ะ
มันจะออกอมม่วงๆค่ะชมพูอมม่วงแต่ว่าจริงๆลายเขาสวยแต่ว่า
ติด ใช่ออกอมม่วงค่ะใช่ชมพูอมม่วง สวยค่ะสวย
ไปไว้ในที่แดดไม่ไม่เหมาะอะค่ะ
ค่ะ
ไว้ไว้กับคุณแม่ฝากฝากคุณแม่เลี้ยงคุณแม่วางไว้ที่ไหนก็ไม่ไม่รู้
สีเข้าแต่น้อยเลยค่ะ
อืม
สีเข้าแต่น้อยเลย
จริงแล้วสีเขาสวย
ค่ะ
แต่ว่าวางไว้ในร่ม
อันนี้กระถางละหนึ่งพันใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนึ่งพันส่งฟรีเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าขอคนรับได้ดีกว่าเนาะรออีกสักนิดนึงเพราะว่าพอดีเพิ่ง
เนาะใช่ใช่ขอคนรับได้ค่ะ
เพิ่งย้ายมาจากในร่มมาโดนแดด
ค่ะ ชอบชอบกระถางไหนก็คือ อ่าแคปแล้วก็
ฝากเลี้ยงไว้ก่อนสักสัปดาห์หนึ่งเนาะ <laughs> รอรอให้เขากลับคืนตรงก่อน
อ๋อฝากเลี้ยงสักสัปดาห์เนาะ ค่ะ ทางนั้นล่ะคะ
ทางนั้นไม่แพงค่ะ ถ้าเป็นต้นใหญ่นี่ก็
อ่า
อันนี้พันห้าร้อยรวมส่งค่ะอืมค่ะ
ใหญ่มากค่ะใหญ่มาก ฟอร์มดี
แต่ถ้าถ้ามารับถึงร้านนี่เดี๋ยวราคาพิเศษให้
นั่นมีราคาพิเศษด้วยค่ะ
ไปต่อได้ เพราะถักกระถางใหญ่ก็เลยต้องบวกค่าส่งไป
ใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ
ไปในนั้น
ค่ะ
อันนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นคนละทรง
อ่า ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยค่ะ อันนี้ด่างไหมคะ
อันนี้
อันนี้ด่างไหม
ไม่ด่าง ไม่ไม่ด่างค่ะ
อ่าเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาเดียวกันค่ะพันห้าร้อย
พันห้าร้อยค่ะ
รวมส่งนะคะแต่อยากให้มารับที่ร้านมากกว่า
อ่า ค่ะ
ถ้ารับที่ร้านเดี๋ยวคิดราคาพิเศษเลย
พิเศษใช่ไหมให้ราคาพิเศษอ่าเล็กๆน่ารักค่ะ
ค่ะ อันนี้สองร้อยเท่านั้น
อันนี้ส่ง อันนี้ส่งได้ ค่ะ
อ่า ถ้ารวมส่งคิดไปสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ราคาดีค่ะราคาดี
อันนี้มีอันนี้มีหลายต้นเดี๋ยวทักมาแล้วถ่ายรูปให้ดูอีกทีก็ได้ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
แต่แต่มีลุ้นด่างได้นะ เพราะว่าเคยเลี้ยงไปแล้วด่าง เพราะว่ามาจากฟาร์มที่ด่างอะค่ะ
อ๋อ ต้องต้องต้องไปไล่แดดเนาะต้องไปไล่แดด
ค่ะ
ค่ะ
บางทีเขาด่างใบใบท้ายๆอย่างอันเนี้ย
ค่ะ
เห็นไหมคะ
นี่อันนี้อันนี้เข้าด่างแล้วค่ะ
อันนี้ก็ด่างละ
ด่างเข้าแล้ว
เพิ่งมาอันนี้ก็อาจจะเห็นแวบๆแต่ด่างด่างด่างเกือบทุกใบแล้วค่ะเพิ่งมา
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกก็เป็นสีแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
แต่มามาจากฟาร์มที่ด่าง
อันนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ห้าร้อยพอ
ห้าร้อย
รวมส่ง
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปเขาจะเป็นชมพูนะคะ ตรงนี้เพราะส่วนใหญ่ดำมันจะเข้าชมพู
ค่ะ
ค่ะ
ฟอร์มกำลังดีค่ะกำลังดี ค่ะ
ต้นไม่ใหญ่มาก
ค่ะ อันไหนคะ
นี่ ต้นนี้ก็ด่างแต่ว่าต้นนี้มันมันตอนแรกเลี้ยงในร่มเขาเลยยืดอะค่ะใบแต่จริงๆเขาตรงใบเขาจะเป็นแบบนี้
ค่ะ ต้นนี้ก็ด่าง ค่ะ ค่ะ
แบบใบนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ด่างมาละ
ด่างเข้าแล้วค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่เนาะอันนี้เป็นใบใหม่ก็คือด่างเข้า
ค่ะ แต่ใบนี้ก็ก็ด่างชมพูนะคะว่าตรงนี้น่ะเขาเคยสีชมพูมาก่อน
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าอาจจะด้วยช่วงนี้ไม่มีแดด
ไม่ได้แดดค่ะ
ค่ะ
ใช่
ใบนี้ก็จะถ้าแดดมาแล้วก็จะเป็นทรงนี้ตอนนี้ตอนแรกเขาเสียฟอร์มเพราะว่าเลี้ยงในร่ม
ค่ะ ค่ะ
คือไว้ในที่ที่ ที่มันไม่ไม่ได้แดดอะค่ะ
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้คิดไปแค่ เก้าร้อยเก้าสิบก็พอ
เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ ราคาดีค่ะ ต้นใหญ่มากนะ
ด่างชมพูนะ
ค่ะ ด่างชมพู ต้นใหญ่
แต่ถ้าพวกเขียวๆอย่างนี้ก็ไม่แพงค่ะอันนี้ก็ติดด่างแต่ว่า
อันนี้ก็ด่างใช่ไหม
ด่างแต่ว่ามันมันดำกบมาแล้วตอนแรกมันจะเป็นด่างด่างตอนแรกจะด่างเป็นสีขาวก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นสีส้มแล้วคราวนี้สีดำก็กบไปอีก มันก็เลยไม่ค่อยเห็นนะคะ
ค่ะ ต้องต้องไล่แดดเนาะต้องไล่แดด
ออต้องไล่แดดดี
อันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ห้าร้อยก็พอ
ห้าร้อยส่งฟรี
มีหน่อแล้วด้วย
ว้าว หน่อมาแล้วค่ะ หน่อมานะคะ หน่อมาแล้ว ค่ะ อ่า
ถ้าพวกอย่างนี้ธรรมดาก็ห้าร้อยก็พอ
อ่า อันนี้ห้าร้อยใช่ไหมคะ
ห้าร้อยรวมส่ง
กระถางใหญ่มากเลยนะ กระถางสิบนิ้ว
ทำใหญ่แต่จริงๆแล้วอันนี้เขาเป็นคอมแพคอะค่ะเขาเลยต้นต้นต้นเตี้ยๆทรงสวยๆ
ใช่ใช่ เป็นคอมแพคค่ะ คอมแพค คอมแพคเขาก็สวยนะ
อันนี้
ใบเขาจะสั้นๆดีมากเลยเนี่ยค่ะ
เออ
ต้นใหญ่กระถางสิบนิ้ว
ถางกระถางเนี้ยค่ะ กระถางสิบนิ้วมีหลายกระถาง
ค่ะ กระถางนั้นเท่าไหร่คะ
ราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ
อือฮึราคาเดียวกัน
แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
อันนี้อาจจะกระถางเล็กกว่าแต่ขนาดต้นใหญ่กว่าราคาเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้
กระถางแปดนิ้ว
ก็ทักมาได้ค่ะถ้าถ้าสนใจราคา
รากนี่ล้นเลย
<laughs> มันไม่มีพื้นที่
<laughs> รากล้นเลยค่ะ <laughs>
นี่เห็นไหมต้นต่อไปจะสวย
ค่ะ
ติดต่างละ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็คิดเก้าร้อยเก้าสิบก็พอ
เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
คือคือด่างแล้วแต่ว่ายังไม่กัดสีดีค่ะ
ค่ะ ด่างเข้า แต่สียังไม่เข้า
อืม
ต้องต้องไล่แดดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หลอดใหม่มาละแต่เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายที่นิดนึง
ค่ะ อันนี้ดอกเยอะมากเลย
<laughs> อันนี้ก็ตรงนี้โชว์ดอกทีเดียว
โชว์ดอก อันนี้ปล่อยไหมคะ
อันนี้ห้าร้อยพอ
ห้าร้อย
ติดฝักแล้วแหละค่ะ
ฝากฝากสอง
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาไปผสมอะไรมา
ฝากเยอะมากเลย ก็เนี่ยค่ะ แมลงช่วยผสมให้
<laughs>
จริงค่ะแมลงแมลงมีส่วนผสมค่ะมีส่วน
แรงผสม ใช่เขา
ค่ะ
ผสมมาเอง
อันนี้ราคาปล่อยไหมคะ
ต้นนี้ต้นนี้ก็ห้าร้อยเหมือนกันค่ะห้าร้อยรวมส่ง
ค่ะ ห้าร้อย ก้านก้านจะยาวนิดนึงก้านจะติดม่วง
ก้านถ้าจะก้านยาว
ม่วงเข้มมากเลย
ค่ะแต่ก้านจะแบบกระดูกชัด
ม่วงสวย ค่ะ
สีแดง
ค่ะ
สีม่วงม่วงแดงแดง
ค่ะ อ่า เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ห้าร้อยพอค่ะห้าร้อยรวมส่ง
ห้าร้อย ค่ะ นี่แอบเห็นค่ะแอบเห็น ต้นนี้คือด่าง
<laughs> ต้นนี้
ด่างดีมาก
ด่างจริงๆแล้วเขาจะเป็นสีม่วงม่วงมุกมุกชมพูชมพูเหมือนพวกเปลือกหอยมุกอะค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไม่กัดสี พอดียอดเขาเสีย
เปิด เปิดด่างเยอะมากเลย
ค่ะ
ต้นนี้ปล่อยไหมคะ
ต้นนี้มันเป็นไม้ตอนอะค่ะ
ยัง ยังไม่ปล่อยใช่ไหม <laughs> รอ รอก่อนเนาะ
<laughs>
รอก่อนเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวให้ลูกค้าชมก่อน
เกรงใจลูกค้าเออ
<laughs>
ถ้าจะเอาก็มาต่อรองที่ร้านได้ต้นนี้
เนาะ
นี่อันนี้ก็ติดด่างขายห้าร้อยได้ นี่
ใช่ อันนี้ด่างเข้าแล้วค่ะ
นี่ มาแล้ว
ด่างเข้าแล้ว ค่ะ
แต่ขายเท่าราคานั้นเลย
ต้นใหญ่มาก อยู่ที่กระถางสิบนิ้วค่ะ
ด่าง
อยู่ที่กระถางสิบนิ้ว
แต่ใบต่อไปก็ด่างแน่ๆ แต่ว่าใบนี้ด่างละ
ค่ะ
ใบล่างๆไม่ด่าง
ค่ะ ต้อง ต้องไล่แดด
ค่ะ
ต้องไล่แดดค่ะ
เหมือนกันค่ะ
อ่ะ ฝากอีกทีหนึ่ง
ค่ะขอบคุณน้องนุ่นมากนะคะ
ร้าน ค่ะ ร้านพี่เหมียวอ่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตลาดต้นไม้ด่านเกวียนค่ะ
ค่ะอ่า เบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด สอง สาม เก้า เจ็ด หก ค่ะ
ค่ะ
แอดไลน์มาได้ด้วยนะคะ
แอดไลน์ได้เลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือติดต่อผ่านน้องนุชก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวนุชจะพาไปชม อ่า ไม้มงคล ไม้ประดับอีกนะคะ
อ่า ไหนๆน้องนุชมาเยี่ยมร้านแล้ว
อ่า
นาน
<laughs>
อ้าว ให้นี้ให้น้องนุชเป็นฝากฝากน้องนุชดูแลนะคะหรือว่าอาจจะฝากไปที่บ้านหลังอื่นก็ได้ค่ะ
ฝากดูแลใช่ไหมคะ ได้ ได้ค่ะ ถ้ามีลูกค้า
ค่ะ
อ่าสนใจก็ให้ลูกค้าเลยเนาะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้เลยค่ะ
ให้ลูกค้าต่อเลย ค่ะขอบคุณพี่เหมียวมากนะคะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ